สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องเลขกำลังนะคะ หัวข้อคือสมบัติเลขยกกำลัง วิดีโอชุดนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องเทคนิคการคำนวณเลขยกกำลังนะคะ ที่มันลงท้ายด้วย 5 กับ 0 นะ โอเค ก็จะแยกเป็น 2 อันเนาะ ก็คือเทคนิคการคำนวณที่ เลขเนี่ยมันลงท้ายด้วย 5 นะคะ กับอีกอันก็คือลงท้ายด้วย 0 โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันแรกก่อนนะคะ ก็คือเลขยกกำลังสองที่ของกลุ่มตัวเลขที่มันลงท้ายด้วยเลข 5 ก็เช่น 15 25 35 ไปเรื่อยๆนะคะ 15 25 35 ไปเรื่อย 175 อะไรแบบนี้นะคะ มีวิธีการคำนวณยังไงง่ายๆ ให้เราไม่ต้องไปนั่งคูณเลขกัน 2 รอบนะคะ แล้วยิ่งเลขเยอะก็จะคิดยากด้วยนะเทคนิคนะคะสมมติว่าเรา a คือเลขโดดตัวที่อยู่ข้างหน้านะคะ ก็อาจจะเป็นพวก เป็น 1 อะไรอย่างเงี้ย เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 17 อะไรประมาณนี้นะคะA ลงท้ายด้วย 5 ยกกำลังสองนะคะ มันจะมีเทคนิคอยู่ว่าให้เรา ตัวเลขกลุ่มหน้าละกัน ตัวเลขกลุ่มหน้านะคะ ตัวเลขกลุ่มหน้าเนี่ยมันจะเกิดจาก ให้เรา a เนี่ยคูณกับ a บวก 1 นะคะ แล้วตัวเลขกลุ่มหลัง นะคะ กลุ่มหลัง มันก็จะมาจาก 5 กำลังสองหรือว่า 25 นั่นเอง เอาง่ายๆนะคะ เราจะเอา 2 กลุ่มนี้มาแปะกันเลยนะก็คือตัวเลขชุดหน้านะคะ จะเอาตัวเลขเบอร์หน้าที่ไม่เอาเลข 5 เนี่ย แล้วก็คูณกับตัวมันบวกด้วย 1 นะ แล้วก็แปะ 25 ไปตรงท้ายนะคะ มันก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมก้อนหนึ่งแล้วกัน เพราะฉะนั้นคำตอบจริงๆแล้วเนี่ยมันจะได้เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ห้อยด้วย 25 นะ ดูตรงนี้อาจจะยังงงๆนะคะ เดี๋ยวเราลองให้ดูตัวอย่างด้านข้างประกอบนิดนึงแล้วกันนะ ตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าเราให้คิดเลขเป็น 35 ยกกำลังสองละกันเนาะว่าได้เท่าไหร่นะ ถ้าสมมติว่าเราคิดตรงๆเนี่ยเราก็คือต้องคิด 35 คูณกับ 35 ใช่ไหมคะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ 105 ประมาณนี้ป่ะ 1 2 2 5 แบบนี้ป่ะคะนะ ซึ่งบางทีก็ยากนะคะ อันนี้เลขอาจจะยังไม่เยอะมากยังพอได้ แต่ว่าถ้าเลขเยอะจริงๆเป็นหลักร้อยเนี่ยก็เริ่มที่จะตึงแล้วนะ เราก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ เราก็จะแบ่งเป็นกลุ่มหน้า กับกลุ่มหลังใช่ไหม กลุ่มหลังจริงๆค่อนข้างตายตัวว่าเป็น 25 นะคะเลขกลุ่มหน้านะคะ ในที่นี้ตัวหน้าเนี่ยก็คือเลข 3 เนาะ เพราะฉะนั้นกลุ่มหน้าก็จะเกิดจาก 3 แล้วก็คูณกับ 3 บวก 1 หรือว่า 4 นั่นเอง ถ้าคูณกันมันก็จะได้เป็น 12 นะคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของ 35 ยกกำลัง2เนี่ยก็จะเป็น 1225 นะ ก็คือดึงตรงนี้มา 12 และ 25 ตัวท้ายแปะไป แค่นี้เองนะ เห็นไหมได้คำตอบตรงกันเลยนะคะ ทั้งสองวิธีนะ เราก็คงพอเรารู้วิธีนี้แล้วเราก็คงไม่ต้องไปคิดเป็นแบบนี้แล้วถูกไหม เราก็ใช้เทคนิคตรงนี้ได้เลยนะคะ ช่วยให้เราคำนวณได้ง่ายขึ้นเยอะนะ มาดูตัวอย่างสักหน่อยนะคะ มาดูตัวอย่างกันสักหน่อย 15 ยกกำลังสองนะคะ มันเกิดจากอะไร ตัวหน้านะคะ ก็จะเกิดจาก 1 คูณกับ 1 บวก 1 ก็คือ 2 ใช่ไหม ก็เป็น 2 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น 2 แล้วก็แปะ 25 ไปตัวท้ายแล้วเอาแบบนี้เลยนะ เพราะว่าตัวท้ายยังไง 25 ตลอดอยู่แล้ว เติมเข้าไปเลยนะ ข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 กลุ่มหน้าเกิดจากอะไรคะ 2 คูณกับ 3 ได้เป็น 6 ใช่ไหม ก็เป็น 6 2 5 นะคะ ต่อมาข้อ 3 45 ลงท้ายด้วย 5 ใช่ไหม ก็เทคนิคเดิมนะคะ ตัวหน้าก็จะเกิดจาก 4 คูณกับ 5 นะคะ ได้เป็น 20 ก็เป็น 2 0 2 5 อ่ะ ใครไม่เชื่อจริงไหม เราลองคิดยกกำลังสองให้ดูตรงๆนะ 45 คูณ 5 ได้ 2 2 5 45 คูณ 4 ได้ 180 นะคะ ได้เป็น 2025 อ่ะ เห็นไหม ตรงกันนะ แต่ว่ามันคิดเร็วกว่าเยอะเลยถูกไหม เทคนิคอะนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ เราดูข้อ 4 95 ยกกำลังสองเนี่ย 95 กำลังสองเลย 9 คูณ 10 ใช่ไหม ได้เป็น 90 ก็เป็น 9025 แบบเนี้ยถ้าเราไปคูณเลขตรงๆอ่ะ จะเริ่มเหนื่อยแล้วนะ ต่อมานะคะ 105 กำลังสองเหมือนเดิมนะคะ เราแพ็กก้อนหน้าไปมันคือ 10 คูณกับ 11 ใช่ป่ะ ก็ได้เป็น 110 เนาะ แล้วก็เป็น 110 เติม 25 ลงไปเป็น 11,025 นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 6 นะ เหมือนเดิมลงท้ายด้วย 5 เราก็ใช้เทคนิคเดิมใช่ปะ ก็เป็น 11 คูณกับ 12 เป็น 132 นะคะ ก็ได้เป็น 132 แล้วก็แปะ 25 ไป ใครไม่เชื่อจริงไหม ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะ ว่าตรงกันหรือเปล่านะคะ topic ที่ 2 นะคะ เราก็จะมาดูต่อที่เลขยกกำลังของกลุ่มตัวเลขที่มันลงท้ายด้วยเลข 0 นะคะ อันนี้เนี่ยจะยิ่งง่ายกว่าไอ้กำลัง 5 อีกเนาะ ก็จริงๆลงท้ายด้วย 0 ก็เยอะมากเลยใช่ปะ 10 20 30 40 50 100 200 300 10,000 200,000 25,000 อะไรประมาณเนี้ยได้หมดเลยนะคะ แปลว่าจริงๆแล้วนะคะ เราจะแบ่งเป็น2ก้อนก็คือ2กลุ่มเนาะ คือกลุ่มของตัวเลขกับกลุ่มของเลข0นะ เราขอเขียนแบบนี้ก่อนละกัน 0 0 ก็คือจริงๆจะมี0กี่ตัวก็ได้นะคะ สมมุติว่าเราให้ไปก่อนว่าเป็น n ตัว แล้วทั้งหมดตรงเนี้ย มันยกกำลังด้วย m นะคะ a ก็คือเป็นตัวเลขนะคะ a ตรงนี้เนาะ เป็นตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่ไม่ใช่0ละกัน เนาะ อาจจะเป็น 1 2 3 14 15 78 อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ วิธีการคำนวณเราก็คือเราจะแบ่งเป็น2 part นะ เป็น part ของตัวเลขกับเลข0นะ part แรกนะคะ ก็คือเป็นตัวเลข a ยกกำลัง m ใช่ไหมล่ะ เราก็คิดตรงๆเลยนะคะ ว่าตัวหน้าเนี่ยก็จะเป็น a กำลัง m และทีเนี้ยเราก็แค่เติมเลข0ลงไปนะคะ เติมเลข0แปะๆลงไป โดยจำนวนเลข0เนี่ยค่ะ จำนวนเลข0เนี่ยมันจะเกิดจาก n คูณกับ m นะคะ n ก็คือตัวเลข0จากตัวฐานใช่ไหม นะคะ เลข0จากตัวฐาน แล้วก็คูณกับเลข0 เอ้ย คูณกับเลขชี้กำลังไปว่ามันยกกำลังอะไรนะคะ ก็เอาจำนวนคูณกับเลขชี้กำลังก็จะได้เลข0ที่มันควรจะมีทั้งหมดนะ เดี๋ยวเราลองเขียนตัวอย่างประกอบให้ด้านข้างนะคะ จะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะ สมมติเราเขียนว่าเป็น 15 150 อย่างนี้ละกันไม่เอา 1,500 นะ เอาเป็น 1,500 นะคะ ยกกำลัง3นะ เราก็จะแบ่ง part ใช่ไหมคะ part เป็นของ 15 ยกกำลัง3นะคะ กับ 0 0 นะคะ 0 0 เนาะ ทีนี้ part ของ 15 ยกกำลัง3เนี่ย เราก็คิดเลขตามปกติเลยว่า 15 กำลัง3ได้เท่าไหร่นะ ซึ่งเราช่วยคิดมาให้แล้วนะคะ มันจะได้ 3,375 ถูกไหมคะ ส่วนเลข0เนี่ย ตัวโจทย์นะคะ มีเลข0 2 ตัวนะคะ แต่มันยกกำลัง3ก็คือเอา2คูณ3ก็จะได้6ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเลข0 6 ตัวนะคะ 1 2 3 4 5 6 ตรงเนี้ยเกิดจาก2คูณ3แค่นี้เองนะคะ คิดเลขตัวหน้าปกติแล้วก็เติมเลข0ไปนะ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างด้านล่างเพิ่มเติมกันนะคะ ข้อแรก 20 กำลัง2ใช่ไหม20 กำลัง2ก็ง่ายๆนะคะ2คูณ2ได้4ใช่ไหมคะ เลข0ก็เป็นไง1ตัวใช่ปะยกกำลัง2 1คูณ2ก็ได้2ก็เติมเป็น0ไป2ตัวเป็น400นะคะ ต่อมานะคะ ต่อมาข้อ 2 40 ยกกำลัง2นะคะ ก็ได้เป็นอะไร 4 4 16 ใช่ไหมคะ 0 ก็ 2 ตัวอีกแล้วนะคะ เพราะว่าฐานมี 1 ยกกำลัง2ก็1คูณ2ก็เป็น 2 ตัวนะ ข้อ 3 30 ยกกำลัง4 30 ยกกำลัง4เราจริงๆแล้วนะคะไอ้30 ยกกำลัง4หรือตัวเลขใดๆเนี่ยมันก็คือ30คูณกัน4รอบถูกไหมล่ะข้อนี้เราเขียนที่มาให้นิดนึงนะ ทีเนี้ยเราก็แยกเป็นก้อนของตัวเลขไปเนาะก็คือ3กำลัง4ได้เป็น81นะคะแล้วเลข0เห็นไหม0มันคูณกัน4ตัว ก็เลยมี0 4ตัวนะคะแบบนี้อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นที่มาละกันที่มาของสูตรตรงตัวนี้นะคะ มันแยกมาจากอย่างนี้แหละนะต่อมานะคะ500ยกกำลัง2นะคะมันคือ500คูณ500ใช่ไหม5 5 25 0กี่ตัว4ตัวก็เติมลงไปนะคะเป็น 250,000เนาะต่อมาข้อ5นะคะ400ยกกำลัง3เอา4กำลัง3ได้64นะคะเลข0มีกี่ตัวคะฐานมี2ยกกำลัง3 2คูณ3เป็น6ถูกไหมมี0 6ตัวนะคะ เติมไปเท่านี้นะข้อสุดท้าย 5,000 ยกกำลัง3 5,000 ยกกำลัง3ก็เอา5กำลัง3ได้125นะคะแล้วก็0ฐานมี3ตัวใช่ไหมคะ แล้วก็ยกกำลังกับอีก3 3คูณ3ก็เป็น9เนาะแปลว่าต้องมี0ถึง9ตัวเลยนะคะก็1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะเท่านี้เนาะเราเติมให้หน่อยข้ออื่นลืมเติมนะ โอเค ประมาณนี้นะคะเห็นไหมมันก็จะช่วยในการคำนวณตัวเลขของเราให้มันง่ายขึ้นไวขึ้นนะคะเดี๋ยวทีนี้จะสังเกตว่าหน้าหลังเนี่ยมันจะมีแผ่นของ ตัวเลขนะคะเลขยกกำลังตารางเลขกำลังไว้ให้จริงๆอันนั้นก็ควรจะท่องให้ได้ละกันนะคะค่อยๆแบ่งท่องไปนะท่องทีละแถวค่อยๆจำไปเพราะว่าเราใช้กันอีกเยอะเลยนะคะตัวเลขชุดเลขยกกำลังตัวนั้นนะโอเคค่ะวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ